คุณผู้ชมครับ อาหารของเฮาในมื้อนี้ เฮาก็หนีบ่ม้มตำบักแตงอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดง่ายเด้คุณผู้ชม นี่ครับ แล้วเฮาก็จะมีปลาทูเด้คุณผู้ชม ทอดกรอบๆ หอมๆ อย่างดีนะครับ สองตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 25 บาทนะครับ เฮาซื้อมาแล้วก็เอามาทอดเอานะครับ แล้วเฮาก็จะมีเจ้านี่เนาะ เป็นหมูแดดเดียวฮ้อนๆ เด้ครับคุณผู้ชมครับ เป็นตากินบ่พุ้นน่ะ ถ้าเฮามีข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ มันก็จะแซ่บดีเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮาให้เบิ่งหน้าตาของเนื้อแดดเดียวของเฮาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย กรอบ หอมเป็นตากินแฮงแท้เด้คุณผู้ชม อยากกินบ่ครับ อยากกินกะถือข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเลยครับ เดี๋ยวเฮาสมาจ้ำแจ่วตำบักหุ่ง แล้วกะกินกับทอดเนื้อหมูแซ่บๆ เนาะคุณผู้ชมครับ ย้านคุณผู้ชมมากินนำ ไปกินก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้เฮามีทอดเนื้อหมูแดดเดียวฮ้อนๆ เด้ครับคุณผู้ชมครับ เป็นตากินบ่พุ้นน่ะ ถ้าเฮามีข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ มันก็จะแซ่บดีเนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮาให้เบิ่งหน้าตาของเนื้อแดดเดียวของเฮาก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย กรอบ หอมเป็นตากินแฮงแท้เด้คุณผู้ชม อยากกินบ่ครับ อยากกินกะถือข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเลยครับ เดี๋ยวเฮาสมาจ้ำแจ่วตำบักหุ่ง แล้วกะกินกับทอดเนื้อหมูแซ่บๆ เนาะคุณผู้ชมครับ ย้านคุณผู้ชมมากินนำ ไปกินก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ